คุณมะเหมี่ยวครับ นี่ผมก็ตามจีบคุณครั้งที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะ จนวันนี้ผมถึงได้รู้ว่า คุณไม่ได้ชอบกินอาหารหรู
ลาบดิบ
เลิกกับฉันไปอ่ะไปคบกับอีคนนี้เหรอ แล้วก็จีบครั้งที่เก้าสิบเก้าเนี่ยทำไมแอบคบกันก่อนที่จะเลิกกับฉันเหรอ
โอ้ยแซมนี่เป็นบ้าเลยเนี่ย
ผิดคนไม่ใช่แฟนเก่าฉันนี่
เฮ้ย นั่นมันคุณแน็กนี่ ถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้ละ ลงโซเชียล
ไอ้เลว ฉันอุตส่าห์เปิดใจให้แก
โอ้ยมะเหมียว
ฉันขอโทษค่ะ ฉันน่าจะจำผิดคนอ่ะ
เดี๋ยว คิดว่าขอโทษแค่นี้ แล้วมันจะจบเหรอ ฮะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าถ่ายผมเฮ้ย อย่าถ่าย
ตอนนี้
รถไฟชนกันน่ะ
รถไฟชนกันน่ะ
แต่เรา แต่เราอยากพูดเรื่องนี้ให้กับคุณ ไม่รู้แหละถ้าคุณแน็กมาเงียบไว้นะเว้ย
เกิดอะไรขึ้นหรอ มีอะไรอ่ะ
นี่ เธอดูนี่นะเนี่ยคุณแน็กที่เขาจะมาร่วมโปรเจกต์ใหญ่กับบริษัทเราอะแล้วเธอก็ต้องไปเป็นเลขาให้กับเขาในระหว่างที่เขาทำโปรเจกต์ด้วยนะ
ฮะ
เอ้ยคุณแน็กมา สวัสดีครับคุณแน็ก นี่ คุณเมยนะครับผมเขาจะมาเป็นเลขาให้กับคุณแน็กในระหว่างที่ คุณแน็กทำโปรเจกต์กับบริษัทเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
คุณแน็ก คือฉันจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะอีกอย่างฉันจำผิดคนจริงๆ ให้อภัยฉันนะคะ อีกอย่างฉันมาทำงานที่นี่เป็นวันแรกก็ฉันไม่อยากมีปัญหา ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ฉันคงทำตามความปรารถนาของเธอไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าสิ่งที่เธอทำกับฉัน มันทำให้ฉันอับอายและขายขี้หน้ามาก
เอาเมย สรุปแล้ว เป็นเธอนี่เองสินะ ที่ ไปทำกับคุณแน็กเขาแบบนั้นอะแล้วจนเป็นข่าวดังใหญ่โตเขาเดือดปุดๆเป็นน้ำพุร้อนสันกำแพงแบบนั้นนะฮะ
ก็ฉันเองนี่แหละฉันไม่ได้ตั้งใจนะก็ดูข้างหลังเขาว่าเหมือนแฟนเก่าฉันขนาดนั้นอ่ะฉันก็เลย จัดหนักจัดเต็มไปเลยอะดิ แต่ฉันจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มัน เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้อ่ะฉันต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาอภัยให้ฉันอ่ะ
อืมแต่ฉันได้ยินข่าวมาว่าเวลาที่คุณแน็กเขาเครียดเครียดเขาชอบไปกินเหล้าตองที่ร้านน้องดาวนี่แหละ เขาเป็นคนที่โคตรรวยนะเว้ยแต่ใช้ชีวิตแบบ local local ติดดิน
ร้านเหล้าตองน้องดาวเหรอ
อืม
อืม คนรวยแต่กินเหล้าตองเนี่ย
โอ้ นี่คุณแม่ครับ นี่เรามากินเหล้าขาวกันนะครับทำไมต้องหรูขนาดนี้ด้วย
ให้เกียรติฐานะฉันด้วย เออ ที่ฉันเล่าให้นายฟังอ่ะ ฉันเจอตัวมันแล้วนะ อีผู้หญิงที่มันทำให้ฉันอับอายขายหน้าแบบนี้ โลกโคตรกลมเลย มันได้มาเป็นเลขาให้ฉัน ที่บริษัทที่ฉันมาทำโปรเจกต์ ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
ที่บอกว่าเป็นแฟนเก่าอะนะ สั่นสนาวเลยเนี่ย
มาที่นี่ทำไมอ่ะ
บ้า นี่ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นแฟนเก่าคุณแน็กอ่ะ กล้ามาหาถึงที่นี่เลยนะเนี่ยแฟนเก่าคุณแน็กนี่สวยไม่เบาเลยนะครับเนี่ย
มึงพูดอีกทีดิ
ขอโทษ
ใจเย็นนะคะคุณแน็ก คือ ฉันมาที่เนี่ยเพื่อต้องการที่จะมาขอโทษคุณแน็กอย่างใจจริงนะคะ อีกอย่างคุณแน็กเพิ่งมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ คงไม่รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะอาสาเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นไกด์แล้วก็จะพาคุณแน็กไปเที่ยวเลยค่ะ
อย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าเธอทำแค่นี้ แล้วเรื่องมันจะจบงั้นเหรอ ฮะ
แป๊บนึงนะคะ แม่ว่าไง
นี่เมย ตอนนี้แกเรียนจบแล้วนะ มีงานทำแล้ว ถ้าเกิดว่าเงินเดือนแกออก แกก็ส่งมาให้ฉันบ้างนะ เงินเดือนออกอย่าลืมเอามาให้แม่ด้วยล่ะ
ต่อเลยไหม
ฉันยอมทำทุกอย่างเลยคุณแน็กคุณแน็กจะให้ฉันทำอะไรฉันยอมหมดเลยขอแค่คุณแน็กมาไล่ฉันออกนะคะ
ยอมทำทุกอย่างงั้นเหรอ ได้ งั้นเธอดื่มไวท์วิสกี้พวกนี้ให้หมด
เล่าข่าวเหรอคะ
เออ ถ้าเธอดื่มหมดเนี่ย ฉันจะยกโทษให้ กลัวเหรอ
ค่ะ
นี่ครับคนสวย
ไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องได้ลองสบตาจะได้ ไหมไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่ได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจแค่อยากให้น้องได้ลองเปิดใจให้อายจริงอีนางเอ้ยน้องนางอยากคืออีนางเปิดใจให้อายจริง อีนางเอ๋ยน้องนางอยากคืออีนางเปิดใจให้
<laughs> นึกว่าจะแน่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจะจะอ้วกวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตาจะได้ ไหมไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่ได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจแค่อยากให้น้องนั้นลองเปิดใจให้อายจริงอีนางเอ๋ยน้องนางอยากคืออีนางเปิดใจให้อายจริง อีนางเอ๋ยน้องนางอยากคืออีนางเปิดใจให้อายจริง
เฮ้ย คุณ ตื่น ตื่นได้แล้ว คุณตื่น ตื่น
โอ๊ย
โอ้ย นี่ ตื่นมาแล้วก็จ่ายค่าเสียหายด้วยไอ้พวกไวท์วิสกี้ของฉันเนี่ย หมดนี่ก็ห้าพัน
ฮะ ห้าพันเลยเหรอ
ก็ห้าพันนะดิก็ดูคุณกินดิกินไปตั้งเท่าไหร่อย่าบิดนะเว้ยไม่งั้นไม่ให้ออกร้านนะ
เอ
สารเลว ห้าพันหรอ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับมะเหมี่ยว ในที่สุด ก็กำจัด อีตัวแสบคนนั้นได้ เฮ้ย เฮ้ยใครมาทำแบบนี้วะ
ฉันเอง
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
น่านั่นแหละทำแบบนี้ได้ยังไง หลอกให้ฉันกินเหล้าและให้ฉันจ่ายเงินอะ ตั้งห้าพันเลยนะ นี่รู้ไหมว่าห้าพันนั้นมันมีค่าสำหรับฉันแค่ไหนฉันต้องส่งเงินไปให้แม่ แล้วเรื่องนายเนี่ยฉันขอโทษไปแล้วฉันบอกแล้วไงว่าฉันเข้าใจผิดอะทำไมยังทำแบบนี้กับฉันน่ะ
อ๋อ ที่แท้แล้วเนี่ย เธอไม่ก็เป็นแค่พวกหน้าเงินสินะ เฮ้ย เหลือไปพวกหน้าเงินนี่สักห้าพันนะ
หนังนี่มันแย่งจริงเลยอะ
แน็กคะ
มะเมียว ในที่สุดคุณก็ยอมมาหาผมสักทีอ่ะ คุณเชื่อผมนะ ว่าผมกับอีน่าน่ะเราไม่ได้รู้จักกัน มันก็แค่เข้าใจผิดว่าผมเป็นแฟนเก่ามันน่ะ
มะเหมี่ยวเชื่อแน็กค่ะ เพราะว่าคนระดับนั้นอ่ะ ก็คงคิดแต่ จะเกาะแน็กกินแค่นั้นแหละ
ไปกันเถอะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว จะไปไหนคะ ไหนคุณสัญญากับฉันแล้วไงว่าคุณจะไม่มาเจอกระเทยหมาเหมียวคนนี้อีกอะเนี่ยคุณบอกว่าคุณรังเกียจมันไม่ใช่เหรอที่มันกินลาบอะเพราะในท้องมันมีแต่พยาธิติดเต็มเลยแล้วก็เวลามันกินลาบมันสั่งมันปัก
พอแล้ว เธอเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้พูดซะหน่อย
นี่ คุณกล้าผ่าวาวาเหรอคะ แล้วลูกในท้องออกมาเหรอคะ นี่ท้องเราจะไม่รับผิดชอบใช่ไหมนี่คุณจะฆ่าเด็กในท้องได้ลงคอเหรอ
โหคุณแน็กคือเป็นอย่างนี้เหรอวะ ไม่ได้ละ คลิปสองเจอแน่โหทำร้ายผู้หญิงผู้หญิงท้องด้วยเฮ้ย
มะเหมียว ฟังแน็กนะมันไม่ใช่แบบนั้นมันแสดงอยู่มะเหมียวก็เห็นน่ะ
โอ๊ยเจ็บมาก
เรื่องมาขนาดนี้แล้วยังจะโกหกฉันอีกเหรอ ไปให้ไกลจากชีวิตของฉันเลยนะ ไอ้ผู้ชาย
แน็กไม่ได้โกหกมะเหมียวมะเหมียวมะเหมียวเหมียวมะเหมียว
เป็นไงล่ะ กล้ามาทำแบบนี้กับฉันเหรอคิดว่าฉันจะยอมเหรอ
แล้วเธอคิดว่าคนอย่างฉันจะยอมเหรอ เธอต้องรับผิดชอบ
อะไร
มานี่
ไปไป อะไร
มานี่
จะทำอะไร
ไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตาจะได้ ไหมไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่ได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจแค่อยากให้น้องนั้นลองเปิดใจให้อายจริงอีนางเอ๋ยน้องนางอยากคืออีนางเปิดใจให้อายจริงอีนางเอ๋ยน้องนางอยากคืออีนางเปิดใจให้อายจริงไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตาจะได้ ไหมไอ้ก็